สวัสดีครับ ผมใจสายหมอกครับ วันนี้ มาเที่ยว น้ำตกห้วยปูลิงนะครับ ที่บ้านห้วยตองก๊อ ตำบลห้วยปูลิงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ประมาณ 70 กิโลเมตรนะครับ จากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ มาที่บ้าน ห้วยตองก๊อนะครับ โดยเส้นทางก็มาทางบ้าน หัวน้ำแม่สะกึดนะครับ บ้าน น้ำฮูหายใจนะครับ แล้วก็บ้านห้วยฮีนะครับ แล้วก็มาทาง หนองขาวกลางนะครับ บ้านห้วยปูลิงห้วยแม่ดำ ห้วยปูลิงนะครับ แล้วก็ บ้าน ห้วยตองก๊อนะครับ ก็เลยบ้านห้วยตองก๊อมาประมาณสัก2 กิโลเมตรนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ทางแยกนะครับ เป็น ทางขุด เป็นทางเดินกับทางมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถที่จะเอามอเตอร์ไซค์ นะครับ เข้ามาถึง ใกล้ๆจุดน้ำตกนะครับ แต่ต้องเดิน ลง หุบเขาลงไปอีกนะครับ ไปหาน้ำตก ด้านล่างนะครับ ก็ระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรได้นะครับ แต่ว่าเป็นทาง ค่อนข้างลำบากนะครับ สูงชัน นะครับตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ อันนี้กำลัง เริ่มต้นนะครับ จุดที่จะลงไป นะครับ เส้นทางที่จะเดินลงไป นะครับ นู้นนะครับ อย่างด้านล่างของ ห้วยนะครับ หรือว่าหุบเขาเนาะนะครับ นี่เป็นยอดเขาทางนี้นะครับ ซึ่งน้ำตกจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ แต่เราต้องลงไปตาม ทางเดินนะครับ นี่ครับมีทางเดินนะครับ แต่ว่า สภาพ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่นะฮะให้ดูก่อน เบื้องต้นนะครับ ลงไปนู่นนะครับ ลงด้านล่างนู่นเลยนะครับ ได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับ ก็ค่อนข้าง จะรกเนาะนะครับ เป็นใบไม้นะครับ ช่วงนี้เดือน ปลายเดือนกุมภา นะครับปลายเดือนมกรานะครับ ขออภัย ปลายเดือนมกราคมนะครับ 2564ก็มีใบไม้ร่วงหล่นเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ทางเดินก็จะมี ลักษณะตามที่ท่าน ครับสวัสดีครับผมใจสายหมอกนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมนะครับ น้ำตกห้วยปูลิงนะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ระหว่างกำลังจะเดินลงไปนะครับ ด้านล่าง นะครับ ที่จุดน้ำตกนะครับ ก็ต้องเดินจากยอดดอยลงไปในห้วยนะครับ อันนี้เป็นสภาพทางเดินนะครับที่ นี่ครับสภาพทางลงนะครับ นี่นะครับ นู่นนะครับทางลง ครับนี่เป็นสภาพเส้นทางเดินนะครับ ที่เดินลงมาหาน้ำตกนะครับ ก็ มีความชันแล้วก็ซิกแซกนะครับ บางจุดก็ง่ายบางจุดก็ยากนะครับ นี่นะครับเส้นทางที่ลงไป ต้องทำเป็นซิกแซกนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะได้ลงง่ายนะครับเพราะว่ามีความลาดชัน พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับได้ยิน เสียงแล้วนะครับเสียงชัดเจนมาแล้วนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไม่มีที่ให้เกาะนะครับ <laughs> จะเป็นก้อนหินด้วยนะครับ เป็นใบไม้แห้งด้วย เจอแม่น้ำแล้วครับ เดี๋ยว ไปขึ้นไปหาจุดที่มีน้ำตกกันนะครับ ก็อีกไม่ไกลแล้วครับ ผิดทางครับ แล้วก็มาเจอแล้วครับ น้ำตก <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวหาทางข้ามก่อนนะครับ ไม่อยากลุยน้ำครับ นี่นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยว หาจุดก่อนนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยมาถึงเรียบร้อยครับน้ำตกชั้นแรก นะครับ อันนี้คือเป็นน้ำตกชั้นแรกนะครับ ความสูงประมาณ 6-8 เมตรได้นะครับ น้ำตกห้วยปูลิงนะครับตำบลห้วยปูลิง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ชั้นแรกนะครับ น้ำใสไหลเย็นครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมีชั้น2นะครับ ชั้น2แล้วก็ชั้น1นะครับ ต้องขึ้นข้างบนนู้นนะครับ ตอนนี้ชมเดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะครับ ชมชั้นที่1กันก่อน โอเคครับ มาถึงแล้วครับ น้ำตกปูลิง นี่นะครับ พอสมควรครับ เป็นชั้นที่2นะครับ ขึ้นไปโน่นมีอีกชั้นหนึ่งครับข้างบน ชั้นที่1ข้างบนสุดนะครับ โน่นนะครับตรงบนสุด ลงมาแล้วจะพักนิดหนึ่งนะครับตรงกลาง ตรงข้างบนนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง นี่นะครับน้ำตกห้วยปูลิง บ้านห้วยตองก๊ออำเภอ เมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ